Hyundai H-1 ที่หายากที่สุดนะครับ มีเพียงแค่ 60 คันทั่วประเทศ นั่นก็คือรถรุ่นนี้นะครับผม Hyundai H-1 ปี 2010 ตัวนี้เป็นรุ่น Maestro SS นะครับ ตัวนี้มีเพียงแค่ 60 คัน 60 คันจริง ๆ นะครับ ในประเทศไทยยอดจองเนี่ยจองหมดภายในเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองหลังจากที่เปิดตัวมานะครับ ความพิเศษของรถรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปตัวเต็มนะครับผมอย่าลืมนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เส้นสายของตัวรถเนี่ยลาดไปเลยนะครับ ผมการันตีได้เลยว่าน้อยคนนะครับที่จะเคยเห็น และถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไปใช้งานบอกเลยไม่ควรพลาดภายในสีดำเบาะรถเป็น 11 ที่นั่ง เดิมๆโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ ต้องย้ำอันนี้เป็นเบาะเดิมชุดเดิมสเปคเดิมนี่ความสวยงามของตัวรถนะครับ รถเนี่ยครับผมเป็นรถที่เม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ฝาน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลย ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษผลิตออกมาเพียงแค่เป็นการเฉลิมฉลองในการวางจำหน่ายฮุนไดในประเทศไทยเท่านั้น ราคาเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นเองย้ำครับ 499,000 บาทท่านได้รถที่พิเศษ หายากหนึ่งในตองอูแบบนี้ ถ้าท่านสนใจอย่าลืมสแกน QR Code กันเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยรถดีต้อง BT Perfect Car.